เอานะครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็พบกับรายการ SCD นะครับผมวันนี้จะมาเจาะลึกถึง skill ของ shellshock นะครับว่า skill มันนั้นแบบทำ damage ทำ damage ประมาณไหนนะครับผมง่าก็มาพูดถึง skill ที่หนึ่งครับผม skill ที่หนึ่งจะเป็นการ wave แปลงหน้าที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับจะสร้าง damage สร้าง damage นะครับผมเป็นเวทนะฮะหกสิบ เก้าสิบ ร้อยห้า ร้อยห้าสิบครับผมตามลำดับเอ่อเลเวลนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะสร้าง vision เป็นเวลาแปดวินาทีนะฮะแล้วก็มาถึง skill ที่สองครับผม skill ที่สองจะเป็นการกลิ้งนะครับผม skill นี้ผมไม่แน่ใจว่าฮีโร่ตัวไหนสามารถหยุดได้นะผมแต่ว่าที่ผมพบเห็นมาแล้วคือเออเป็นเลวานอร์นะฮะเวลาที่คิงเออไม่ใช่คิงเขาเวลาที่ shellshock กลิ้งไปเนี่ย skill หนึ่งของเลวานอร์สามารถหยุดหยุดการกลิ้งได้เลยนะผมลองมาแล้วนะครับผมก็จะสร้างเป็น mini stun รอบๆนะครับผมแล้วก็ทำ damage แปดสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ แล้วก็สองร้อย damage นะผมเป็น damage เวทนะฮะแล้วก็เป็น เอ โอ อี ด้วยแคบๆนั่นเองแล้วถ้าเกิดเวลาที่เรากลิ้งไปเนี่ยแล้วมีแบบเอ่อ unit นะผมกลิ้งไปด้วยถ้าเป็น unit ฮีโร่เนี่ยจะเพิ่มตัวละสามสิบ damage นะผมสมมุติว่าเอ่อ เอ่อที่เลเวลสี่มันจะแบบขนได้ทั้งทีมใช่ไหมครับผมเป็นสี่ตัวนั่นเองขนได้เพิ่มสี่ตัวสี่ตัวที่เป็นฮีโร่นะก็คือตัวละสามสิบ สามสิบอ่าสามสี่สิบสอง ร้อยยี่สิบก็คือสมมติว่า เอ่อ damage เราแบบสูงสุดคือสองร้อยใช่ไหมครับก็บวกไปอีกเอ่อร้อยยี่สิบก็เป็นสามร้อยยี่สิบนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น unit อื่นๆนะครับผมเช่นเอ่ย หิ่งห้อยของ skill หนึ่งก็จะแก้เพิ่มแค่ห้านะผมไม่ว่าจะเป็น creep creep lane creep ป่าหรือว่าจะเป็นลูกน้องของเอ่อฮีโร่บางตัวนะฮะก็จะเพิ่มแค่ห้านะผมห้า damage นั่นเองนะฮะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันขนไปได้กี่ตัวนะครับผม น่าจะพวก unit อื่นๆผมไม่แน่ใจว่ามันขนได้มันขนได้ห้าตัวเหมือนที่พวกฮีโร่หรือเปล่าแต่ใน skill ที่มาอธิบายมันบอกว่าสามารถขนฮีโร่ได้ห้าตัวแต่ว่า unit อื่นๆผมยังไม่แน่ใจนะฮะ ผมมา skill ที่สาม skill ที่สามก็จะเป็นการสร้างเกราะนะครับผม สร้างเกราะอ่าห้าหน่วยนะครับผมก็เราประมาณเหมือนเสื้อเกราะเวทนะครับผมเสื้อเกราะเวทราคาห้าร้อยบาทนะฮะก็ประมาณนั้นเลยแล้วก็สามารถลดลดเกราะนะลดเกราะฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะครับแล้วเวลาตายก็จะ เวลาตายก็จะเป็นทิ้งกระดองไว้นะผมเวลา ฮีโร่ครับผมฝ่ายเราที่เก็บเก็บกระดองไปมันก็จะเหมือนมี skill สามของ shellshock ติดอยู่ประมาณสามสิบวินาทีครับผมคือตัวเองก็มีเกราะถ้าเกิดแบบ ฮีโร่ที่แบบไปเก็บหอยนี่มาก็ถ้าเกิดไปยิงใกล้ๆเพื่อนๆมันก็จะแชร์เหมือนกันเหมือนของตัว shellshock เลยแต่ว่าจะมีเวลาแค่สามสิบวินาทีนั่นเองครับผม เป็น skill ติดตัวนั่นเองส่วน skill ultimate นะผม skill ultimate เป็นการสร้างเมือกนะฮะบริเวณกว้างครับผมสร้าง damage สองร้อยสี่สิบเอ้ยร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบครับผมนี่แค่กดนะกดปุ๊บแล้วมันสร้าง damage ตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลยแล้วว่าถ้าเกิดมันวิ่งหนีก็จะทำก็จะทำ damage อีกร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบอ่าก็คือทำ damage สองเด้งนะผมถ้าเกิดมันวิ่งหนีนั่นเองแล้วก็จะถูกดึงกลับมาที่เดิมนะเกิดแบบวิ่งหนีแบบกด skill เสร็จปุ๊บโดน damage เรียบร้อยแล้วแล้วก็แบบพยายามวิ่งหนีก็จะถูกดึงกลับมาที่เดิมพร้อมกับทำ damage อีกรอบหนึ่งแล้วก็ slow จะ slow หนักนะผมหลังจากที่ดึงเสร็จ อ่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมคือหนืดมากนะครับผม skill นี้นะผมเป็น skill เวทนะฮะคือ skill ของ shellshock เนี่ยเออซึ่ง บี เค บี นะผม บี เค บี สามารถกันของมันได้เลย แต่ว่าเอ่อ ulti เนี่ย ulti ไอ้หนืดเนี่ยก็ บี เค บี นะผมทะลุทะลุ บี เค บี นะหนืดเนี่ยแต่ว่า damage damage ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าผมแต่ผมว่าไม่เข้านะเพราะมันมันเป็น damage เวทอะนะผม stun ก็ stun skill สองก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือ บี เค บี ครับผมตัวที่ บี เค บี เลย แต่จะไม่สามารถกันหนืดได้นะผมอ่าลองมาแล้ว ส่วนฮีโร่ที่แก้ทางของเจ้า shellshock นี่ก็ผมไปถามในกลุ่มนะครับเขาก็บอกว่าที่หลายตัวพวกเช่นแบบเขาบอกว่าอยู่หมัดเลยนะไนท์ฮาวนี่แบบอยู่หมัดเลย หรือไม่พวกลิฟไทนะครับผมที่แบบเป็น skill ใบนะครับผม แล้วก็ skill stun คือเขาบอกว่าถ้าเกิด shellshock ทีมนั้นแบบว่า สมมติว่าทีมนั้นนะเขามีตัว stun มาเขาเล่น combo แบบว่าเชลแบบ shellshock พาไปแบบพาไปชนข้างนึงแล้วก็แบบทั้งทีมลุม stun นะครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิด shellshock โดนเปิดก่อนหรือว่าโดนเก็บก่อนเนี่ยทีมเขาจะจะไม่สามารถแบบสวนอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ได้ คือมันเป็นกุญแจหลักนะในการ gank นั่นเองนะครับผม ก็ รู้สึกว่า skill หนึ่งเบเฮมอสเวลา มันขวางทางหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ ผมก็ยังไม่ลองว่าเวลาที่กลิ้งเนี่ยมันจะทำแบบมันจะสามารถแบบ skill ล็อกตัวเนี่ยอ่า skill ล็อกตัวมันสามารถใช้ได้เวลากลิ้งหรือเปล่านะผมก็ขอข้อมูลหน่อยแล้วกันนะผมสำหรับเพื่อนๆที่รู้นะก็ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ คือที่แน่เลยเลวานอร์เนี่ยผมลองมาแล้วเลวานอร์นี่แบบ skill หนึ่งอ่ะโดนปั๊บแม่งหยุดปุ๊บเลยคือแบบกลิ้งมาหน่อยเดียวเองอ่ะผมกลิ้งนิดเดียวอ่ะเลวานอร์แม่งปามาแบบมันหยุดทันทีเลยนะผมนี่คือวิธีแก้ใน skill สองนะฮะ โอเคนะผม ก็จบกันไปสำหรับ shellshock นะผมแบบเจาะลึก skill เลยว่า skill มันทำอะไรได้บ้างนะผมส่วน item มาผมมองเป็นว่า shellshock เนี่ย เอ่อเป็นฮีโร่ที่ดีช่วงต้นเกมนะผมแต่ว่าหลังๆมามันจะยังไงอะ เชิง tank อะ tank แบบไปแบบมันไง skill มันก็เบาเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวทำ damage นะครับผมมันเป็น sup อะเอออารมณ์ประมาณ sup แต่ว่ามันค่อนข้างถึกนะผมผมว่านะออกของแบบ แบบฟอนต์บูฟอ่าฟอนต์บูฟสเกลแล้วก็แบบไอคอนอะไรเงี้ยออกคูใจมันแทงเลยอะไรแบบนี้ผมก็ น่าจะดีนะผมแล้วก็เป็นเพราะมันเป็นตัวเปิดกับตัวที่แบบ แบบแทงได้นะผมผมว่าตัวนี้มันแทงได้เพราะผมเราออกของแทงแล้วมันก็อยู่นานมันควรนะผมเพราะว่าช่วงช่วงหลังๆเนี่ย skill สองมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ยิ่ง skill หนึ่งนี่แบบแม่งไม่เข้าเลย <laughs> นะครับผมแค่แค่ทำการแค่เปิดแบบไปเพื่ออะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนฮีโร่ที่แก้ทางก็เยอะอยู่นั่นนั่นได้มีเยอะนะเขาบอกว่ามันมีเยอะการออกของก็ออกแนวแนว support tank นะครับผม ก็จบกันไปนะก็ shellshock ก็ เป็นฮีโร่ที่ถือว่ามีคนคิดว่าดีกับคนที่คิดว่าไม่ดีนะมีสองแง่เนาะอ่าคนที่คิดเขาคนที่เขาบอกว่าคนที่เล่นเป็นเนี่ยจะโหดมากแบบเกือบอิมแต่คนที่เล่นไม่เป็นก็ถือว่าแบบเด็กเกรียนมีตังค์ซื้อแบบขโมยตังค์แม่มาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ต้องทำใจนะครับผมเวลาเจอเกรียนเล่นนะผม แต่ยังไงก็ถือว่า ผมก็ผมก็ว่ามันดีนะเออใช้ได้อยู่นะครับผมแต่แล้วแต่คนจะคิดนะครับผมก็ลองมาเล่นดูครับผมนะฮะแนวแท้งผมเชื่อไว้แล้วว่าต้องเล่นแนวแท้งตัวนี้นะครับผมก็ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าผม